สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เกม ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูข้างล่างได้นะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ วันนี้จะเล่นอะไรกันดี เล่นโทโน
I am the Sun God.
เล่นแบท แมน
I am Batman.
เล่น อ่าอะไรซานิก
I fight for honor.
เล่นอะไร เล่นธนูนะ
Am the Sun God.
โอ้โห ไม่มีใครเล่นแทงเลยอ่ะ อืม ดีมาก ดีมากจริงเลย อ๋อ นี่มีคนเล่นละ เอ้า ไปเล่นไอตัวฮิวอีก อืม งำงำ
Did you know that there are four hundred forty-four ways to skin a man?
โอเค นั้นเล่น อ่า มอลล็อกนะครับ เพราะเวลามันใกล้จะหมดแล้วด้วย คือถ้าผมเลือก อ่า ตัวอื่นเนี่ย คือมันไม่มีตัวแท้งไง แล้วก็เรายังไม่รู้ว่าตัวแท้งคนอื่นเนี่ย เขาก็ไม่ได้เล่นอย่างเราอ่ะ คือเราจะ เพิ่มโอกาสในการชนะนะครับ นี่ แหม เหมือนตัวเองมี มีประโยชน์ <laughs> คือผมจะเล่นแท้งอย่างเดียวนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
ผมเล่นแทงอย่างเดียว เล่นแทงไป เล่นแทงมาตาม สวัสดีครับ ไปด้านซ้าย ไปด้านซ้าย ผมไปด้านซ้าย เย้ ไปด้านซ้าย เย้ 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 อื้อหือ เห็นมาแล้ว ในแผนที่เล็กนะ เห็นไปแล้วมาดูสองคน อ้อย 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 โอ้ ดีมาก ดีมากเลย ไอ้ ไอ้ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนอ่ะตาย
Blood.
อือหือ
An ally has been defeated.
Cruelty and despair.
ตอนนี้เกมยังง่ายๆอยู่นะครับ เขาให้เราเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ย ธรรมดาครับ
My victory heralds your doom.
อือหื อ ดู เห็นเปล่าเห็นอะไร ใครเห็นอะไร ใครเห็นอะไร โอ้ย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 โอ้โห โอ้โห สามตัว ด้านซ้ายครับ นอกนั้นทางอื่น โอ้ ไม่เป็นไร เราสู้ ต้องสู้ ต้องสู้
An ally has been defeated.
เรายังไม่ยอมแพ้ มันจะเก่งแค่ไหนเชียววะ นี่ เก่งอีกแตกแล้ว
Your tower has been destroyed.
แตกเร็ว
My demon bloodlust is tingling. Obliteration.
แตกแล้วแตกเกี้ยวนะ แตกแล้วนะ
An enemy has been defeated.
บอกว่า แตกกันนะ เอ้ย ทำไมอ่ะ เอาดิ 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 เอาดิ
Kill.
โธ่นี่ พอตีเขาได้แล้วแบบ แอะ แอค แอค <laughs> มันไม่ได้แอคนะ
Been defeated. An ally has been defeated.
เราต้องเล่นแบบอย่างเงี้ย ไป ไปสักพักนะครับ ของต้องเก็บนะ ของเราก็จะหมด เราก็ต้องเก็บ กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน ต่อไปผมจะเลือก พวกนี้ อ๋อ พวกกัน เอาอันนี้แล้วกัน จะได้คูลดาวน์ด้วยนะ
My demon bloodlust is tingling.
ด้านขวา บอกว่ามาด้านขวานะครับ ด้านขวาก็ ต้องค่อยๆทนนะ ด้านขวา
Has been defeated.
อ่าอ่าอ่า ทำไมอ่ะ อืม อืม
Ultimate.
เอาดิ เอาดิ
An ally has been defeated.
โอ้ตาย ตายตาย ตาย ตาย
You have been defeated.
อือหือ มันมีพวก อ่า มาช่วยนะครับ ด้านซ้ายอ่ะ
Cruelty and despair.
ด้านซ้ายต้องไปด้านซ้ายหนักๆเลยนะ ผมไม่นั้นนี่จะแตกนะครับ บ้านจะแตก
Enemy ultimate.
บ้านจะแตกนะ
Knife goes in, guts come out.
นั่นไง เห็นเปล่า มานะ มาอีกแล้ว
Enemy on.
ด้านซ้ายครับ ถ้าไม่ช่วยกันก็เจ็บตัวแพ้ เออ ด้านขวาก็บุกไปเลย บุกไปเลย ถ้ามีโอกาสนะครับ ด้านขวานะ บุกเข้าไปปั๊บปั๊บเดียวอ่ะ ก็หมดแล้ว เหมือนด้านซ้ายแล้วอ่ะ
Gvuna.
ถ้าเล่นแล้วมันไม่ไม่ค่อย เป็นงานก็เท่านั้นนะครับ เอา อืม
Enemy bloodbath.
โอ้จะไปยิงแทงทำไม ยิงยิงตัวไอ้นี่ก่อน ตัว
Shut down.
อะไรวะ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ ตัวแทงค่อยยิงทีหลัง ตัวแทงมันตายยากนะครับ ถ้ามันแทงอ่ะ เนี่ยเขา กดดูอ่ะ ด้านด้านขวาขวามุมบนอ่ะ เราก็รู้อะนะว่าเขาใช้อะไรมั่งนะครับ
Enemy ultimate. Enemy dominated.
อืม อืม เอา เอา โอ้โห จะตายเอา โอ้ อืม
Men break too easily. Not fun at all.
อือหือ เอา เอาลากกัน ลากกันอีก โอ้โห
Enemy onslaught.
อืม ดู ดูจากตัวนะครับ ที่โดนเขาฆ่าสิบกว่าตัว เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคทำดีละ แต่ต้องทำดีกว่านี้ <laughs> แต่ต้องทำดีกว่านี้ ถ้าเราอยากชนะ ก็ต้องทำดีกว่านี้ อืม โถ วิ่งช้าเลย อืม
Enemy legendary.
มือดันไปโดนอีกอ้อ
Enemy double kill. An
เห็นป่าวว่าด้านซ้ายโดน โดนหนักนะ ผมว่าเดี๋ยวจะแตกอะเสาที่สองนะครับ แล้วเราก็เหลือเสาสุดสุดท้าย เออ นี่ถ้าบุกไม่ขึ้นนะ เขาก็ ยังไงอะ คือ
Enemy legendary.
มัน มันใช้เวลานานเกินไปอะ
Enemy double kill.
เนี่ยตรงกลางถ้าเขาบุกมานะ แตก ด้านขวาไอ้ด้านซ้ายก็แตกอีก อืม งำงำ งำงำ ไม่ไปแบบยังไงตอนแรกเล่น เล่นเป็น อ่า
Has been destroyed.
เป็นทางซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
Enemy bloodbath.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
An ally has been defeated.
เอ้ย อืม อืม โอ้
Dominating. An
โอเค โอเค
defeated.
อ๋อ
Double kill.
ดูของดิ ของเขามีอะไรมั่ง
Enemy legendary.
อื ม เขามีตัวแท้งตัวหนึ่งนะ เล่นเหมือนเราอะ แท้งจ๋ามาเลย ผมไปด้านซ้ายเหมือนเดิม ไปด้านซ้าย แล้วเดี๋ยวเราจะบุก บุกขึ้นไปไง ที่ผมคิดไว้นะ คิดอะไรไม่ออกอ่ะ เพราะถ้าเรา ตีแล้วเขาแตกเนี่ย เขาจะนะต้องดูอาการเขาอีกทีนะครับ ว่าเขาเป็นยังไง ถ้ารู้ทันเนี่ย แล้ว รีบมาฆ่าเรานะ คือแบบ มันจะยากนะ
Ally has been defeated.
Knife goes in, guts come out.
นั่นไง เห็นป่ะ มันมาแล้ว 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 เอ้ย โอ้ย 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 ตายแน่ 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 ตายแล้ว อืม เออ บุก บุกด้านขวานะครับ บุกเข้าไปอ่ะ เออ ทำให้เขาเหวออ่ะ บุกจน จน อ่า นั่นไง เขารีบไปฆ่าละ เห็นป่ะ เห็นไหม ตายหมด ตรงกลาง เออ ตรงกลางไป อ่ะ เราด้าน ด้านขวาก็ตายไปละ อย่างเงี้ย เออ เราพอที่จะทำอะไรได้นะครับ อืม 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 โอ้ย ด้านซ้ายเราแตกอะนะ แต่ใช่ว่าเราจะแพ้ ถ้าเราเล่นดีๆนะครับ แต่ถ้าเล่นไม่ดีเราก็น่าจะแพ้นะ ทาร่านี่เก่งนะ ไม่ได้เก่งด้านฆ่านะครับ เก่งที่อึดอ่ะ โอ้โห มันอึดมากนะ อือหือ
All our towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
แพ้แล้ว ไม่ยิงอีก ไม่ยิงอีก เอ้ย จริงให้มันจบจบก็หมดเรื่องแล้ว โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน ถ้าใครอยากจะดูของที่ผมใส่ก็ดูได้นะครับ ถึงจะไม่ได้ดีมาก